ย้อนกลับไปในปี 1999 ชายหนุ่มผมสีบลอนด์ที่มีชื่อว่าเคนจิแต่ใครๆมักเรียกเขาว่าเคน เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาร่วมงานศพมาซาฮารุยามาโมโตะพ่อแท้ๆของตัวเอง ที่เคนไม่เคยคิดเลยว่าเป็นครอบครัวเลยสักครั้ง เขารู้ดีว่าที่พ่อต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ ก็เพราะไปพัวพันกับยาเสพติด และวันนี้เขาก็แค่มาร่วมพิธีไปงานๆเคนได้เจอกับคาซึฮิโกะตำรวจพื้นที่ซึ่งประจำอยู่ที่สถานีทาบาซากิในจังหวัดชิซุโอกะ คาซึฮิโกะต้องการให้เคนมาทำงานให้กับเขา เพื่อจัดการพวกแก๊งยากุซ่า เพื่อให้เคนได้แก้แค้นให้กับพ่อของตัวเอง แต่เคนกลับปฏิเสธไป เขาไม่สนใจจะทำเรื่องแบบนี้ แต่เขาก็ต้องมาให้ปากคำอยู่ที่โรงพักอยู่ดี เพื่อนรักของเคนได้มาจอดมอเตอร์ไซค์รออยู่ที่หน้าสถานีตำรวจ จนกระทั่งเคนกลับออกมา ทั้งคู่ก็ลุกขึ้นมาทักทายอย่างนอบน้อม เพราะทั้งคู่รักและเคารพเคนในฐานะเพื่อนซี้และเป็นลูกพี่ของพวกเขา เคนขับรถนำหน้าพาทั้งคู่ออกไปจากที่นั่น ผ่านถนนสายเล็กอันเงียบสงบ เข้ามายังย่านการค้าที่กลายเป็นย่านร้างอันเงียบเหงา พอพิษเศรษฐกิจทำให้ร้านทยอยปิดตัวลงไปจนหมด เขาเห็นรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง เพื่อรอซื้อขายยาให้แก่ขาประจำ เคนเลี้ยวรถเข้าไปหาเพื่อขอซื้อบ้าง แต่คนขายกลับไม่รับลูกค้าใหม่ เว้นแต่จะมีคนแนะนำมา เคนจึงอ้างชื่อพ่อของตัวเองซึ่งเป็นลูกค้าขาประจำ คนขายก็เลยยอมขายให้ แต่นอกจากจะยังไม่ได้ขายแล้ว ยังโดนเคนซ้อม และฉกเอาทั้งเงินทั้งยาไปทั้งกระเป๋าอีกด้วย เมื่อทั้งสามคนบิดรถหนีออกมาได้ ก็มาแบ่งเงินกันให้เพื่อนๆคนละครึ่ง ทั้งสองคนได้จับเงินเป็นฟอนๆก็ตื่นเต้นดีใจมาก แต่โคเฮอิดูจะสนใจยาเสพติดในซองไม่น้อย และทำท่าเหมือนอยากจะลอง เคนกระชากซองยาทิ้งลงแม่น้ำอย่างไร้เยื่อใย เขามองมันเป็นเพียงแค่ขยะเท่านั้น ทั้งสามคนพากันไปกินมื้อค่ำที่ร้านโอโมนิร้านประจำที่กินกันจนสนิทกับเจ้าของร้านเหมือนเป็นญาติคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าไอโกะคิมูระเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากสามีได้เสียชีวิตไปแล้ว จึงต้องกระเตงลูกไว้ข้างหลัง ในขณะที่ทำงานในร้านของตัวเอง เธอรู้สึกเห็นใจเคนที่พ่อจากไปแล้ว จึงบอกให้เคนมาพึ่งพาเธอบ้างก็ได้ ให้เคนคิดซะว่าเธอเป็นแม่คนหนึ่ง แต่ความปากอยู่ไม่เป็นสุขของเคนก็รีบปฏิเสธและบอกว่าเขาอยากจะได้แม่สวยกว่านี้ ก็เลยโดนไอโกะเบิร์ดเข้าไปให้ ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยหยอกล้อกันฮิโรชิ ชิบาซากิ ยากุซ่า หัวหน้าแก๊งชิบาซากิ ได้พาลูกน้องเข้ามากินอาหารพอดี สามหนุ่มมองเหล่าบรรดายากุซ่าจนเหลียวหลัง เคนดูจะสนใจแก๊งยากุซ่าแก๊งนี้ เนื่องจากคิมุระสามีของไอโกะที่จากไปแล้ว เคยเป็นรองหัวหน้าแก๊งชิบาซากิมาก่อน เคนนั่งจ้องหัวหน้าและคนในแก๊งชิบาซากิแบบตาไม่กระพริบด้วยความอยากรู้อยากเห็นบวกกับความเกรียนในสายเลือด จนเกือบจะได้ไฟกับซึโตมุคนสนิทของหัวหน้าแก๊งซะแล้ว แต่ชิโรชิก็ห้ามลูกน้องตัวเองเอาไว้ไม่ให้มีเรื่องกับเด็ก แต่ทันใดนั้นเองกลุ่มอันธพาลอาวุธครบมือก็ได้พากันบุกเข้ามาในร้าน และพวกมันก็ตรงเข้าจู่โจมแก๊งชิบาซากิ และเกิดการต่อสู้กันในร้าน ลูกค้าพากันวิ่งหนีออกไป ก็ถือโอกาสชักดาบไปในตัว แต่เคนยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ดูการปะทะกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งนอกจากพวกยากุซ่าด้วยกันแล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำร้ายใครหรือดึงคนนอกเข้าไปเอี่ยวแต่อย่างใดทว่าหนึ่งในกลุ่มอันธพาลได้ชักปืนออกมาขู่และเล็งไปที่ฮิโรชิผู้เป็นหัวหน้าแก๊ง ซึ่งไอโกะก็ยืนอยู่ด้านหลังของเขาด้วย เคนที่นั่งอยู่เฉยๆ ก็เริ่มเคลื่อนไหว เพื่อช่วยชีวิตไอโกะจากความเสี่ยงที่อาจจะถูกยิงไปด้วย เขาลุกขึ้นฟาดเข้าให้ด้วยถาด แล้วฟาดซ้ำไปอีกหลายครั้งจนอีกฝ่ายนั้นสลบไป แล้วเตรียมจะบวกกับยากุซ่าต่อ เพื่อนที่มาด้วยจึงรีบลากตัวเคนออกไปจากร้าน ก่อนจะกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ เคนกลับมาที่บ้านรกๆของตัวเอง ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่ได้รกอะไรมากนัก แค่ไม่ต่างจากบ้านขยะเท่านั้น ร่องรอยการมีอยู่ของพ่อ พนักงานบริษัทธรรมดาคนหนึ่งที่เคยได้รับกระทั่งเกียรติบัตรพนักงานดีเด่น แต่พิษเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทำให้พ่อนั้นตกงาน สุดท้ายเขาก็กลายมาเป็น The Loser ที่หันมาพึ่งยาเสพติดจนเสียชีวิตไปในที่สุด เรื่องของพ่อทำให้เคนนั้นเกิดแผลในใจ มีปมอยู่ลึกๆ เขาเกลียดชังขยะแขยงยาเสพติดเป็นที่สุด เช้าวันต่อมาซึโตมุก็ได้ไปหาเคนที่บ้าน และพาเขาไปที่แก๊งชิบาซากิ สมาชิกในแก๊งทักทายเขาอย่างให้เกียรติสุดๆ ฮิโรชิขอบคุณเขาเรื่องเมื่อวาน แต่เคนก็พูดชัดเจนว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อช่วยฮิโรชิ แต่เจตนาที่จะช่วยไอโกะต่างหากเพราะเขาและไอโกะรู้จักกันมานาน อีกทั้งสามีของเธอยังเป็นอดีตรองหัวหน้าแก๊งเมื่อ2 ปีที่แล้วอีกด้วย ฮิโรชิจึงทาบทามเคนเข้ามาในแก๊งชิบาซากิ แต่เจ้าตัวก็ไม่เอาด้วย ฮิโรชิรู้ดีว่าเป็นเพราะเรื่องของพ่อของเขาแน่ๆ เพราะพ่อของเคนซื้อยามาจากพวกยากุซ่าแก๊งเคียวโย แก๊งคู่แข่งของฮิโรชิ ฮิโรชิยืนยันหนักแน่นว่า แก๊งของเขาไม่แตะต้องยาเสพติดอย่างแน่นอน แต่ภาพจำยากุซ่าในสายตาของเคนก็คือพวกขายยา หากไม่ขายยาเขาก็ไม่รู้หรอกว่ายากุซ่าทำอะไร ซึโตมุอธิบายให้เคนฟัง เขาคิดว่ายากุซ่านั้นยึดมั่นในคุณธรรมและมนุษยธรรม อีกทั้งยังขัดเกลาในวิถีของลูกผู้ชาย ฮิโรชิบอกให้เคนกินอาหาร เขาสั่งซูชิมาเลี้ยงขอบคุณเคน และให้นามบัตรแก๊งไปใบหนึ่ง แล้วก็ปล่อยตัวเคนกลับไป ให้เคนคิดดูดีๆ แล้วค่อยให้คำตอบ แต่ระหว่างที่เคนเดินกลับบ้าน เพื่อนของเขาก็โทรมาเตือนให้เคนรีบหนีไป และกว่าจะรู้ตัว เขาก็ถูกเหล่าแก๊งยากุซ่าแก๊งเคียวโย ดักทางเข้าออกเอาไว้แล้ว และก็ค่อยเดินขนาบเข้ามาหาเขาเรื่อยๆ เคนรีบวิ่งหนี แล้วก็เจอคนในแก๊งเคียวโย ดักเอาไว้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และถูกฟาดด้วยไม้เบสบอลจนร่วงไปในที่สุด เคนฟื้นขึ้นมาในสภาพหน้าบวมไปด้วยเลือด และเพื่อนอีกสองคนก็ถูกจัดการยับอยู่ในสภาพเดียวกัน และวันนั้นก็เป็นวันแรกของเคนที่รู้จักคาโต้รองหัวหน้าแก๊งเคียวโย เขาจำหน้าเคนได้ว่าเป็นลูกของมาซาฮารุ จึงพูดเยาะเย้ยว่ามาซาฮารุไม่มีเงินซื้อยาจึงต้องไปโดดน้ำตาย คาโต้อยากรู้ว่าของอยู่ที่ไหน เมื่อเคนไม่ตอบก็ต้องรับกรรมก็คือเพื่อนของเขา โคเฮอิร้องเสียงหลงด้วยความกลัว แต่ก็ไม่รอดถูกเลจิจับหักนิ้วจนร้องลั่นด้วยความทรมาน สุดท้ายจึงยอมสารภาพว่าเขาโยนยาพวกนั้นลงทะเลไปแล้ว คาโต้จึงบอกว่าเงินที่เอาไปยังไม่เสียหายเท่าทิ้งยาลงไปแม่น้ำแบบนี้ คาโต้เห็นว่าพวกค้าอวัยวะมากับเรือฮ่องกงพอดี ก็เลยคิดจะพาทั้ง3คนไปขายอวัยวะแลกกับเงิน เพื่อชดใช้ค่าเสียหายซะเลย พวกเขาถูกพาตัวไปที่เรือ ขณะที่กำลังจะถูกพาขึ้นไปเชือดในเรือ คาโต้สั่งให้เรจิริบมือถือกับกระเป๋าสตางค์เคนและพวกเอาไว้ด้วยทำให้เจอกับนามบัตรของฮิโรชิเข้า ซึ่งยากุซ่าทั้งสองแก๊งมีข้อตกลงสันติภาพกันอยู่ว่าจะไม่ลุกลานกัน แต่เคนก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแก๊งชิบาซากิด้วย แต่เพียงแค่มีไมตรีกับหัวหน้าแก๊งชิบาซากิ มันก็เพียงพอที่แลกเปลี่ยนเป็นเงินสำหรับค่าชดเชย และค่าเสียหายได้เกินคุ้มแล้ว เคนและพวกจึงรอดมาได้ราวกับปาฏิหาริย์เคนถูกพาตัวมาที่แก๊งชิบาซากิ ฮิโรชิยืนยิ้มไม่คิดว่าเด็กมันจะแสบเอาเรื่องได้ขนาดนี้ แล้วก็ยีหัวของเคนด้วยความเอ็นดู แต่เคนก็ยังนิ่งเงียบ ฮิโรชิหันไปยิ้มแล้วก็ถามเคนว่า มีที่ไปหรือยัง และเหมือนจะจี้ถามได้ถูกจุด เคนร้องไห้ออกมาตรงนั้น เพราะเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีเหมือนกัน ในที่สุด เคนและเพื่อนๆจึงได้ตัดสินใจเป็นยากุซ่าและเข้าพิธีดื่มเหล้าร่วมสาบานเพื่อร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกชิบาซากิในกลุ่มโชโอรุ่นที่ 3 ในตอนนี้เคนได้กลับมามีครอบครัวอีกครั้ง และมันเป็นครอบครัวที่ใหญ่ในฝั่งใต้เลยทีเดียว 6 ปีผ่านไป เศรษฐกิจที่เคยซบเซาก็กลับฟื้นตัวขึ้นมา และเป็นการฟื้นตัวที่สูงสุดนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกเลยทีเดียว เขตย่านการค้าในเขตคิตากุจิที่เคยเงียบเหงา ก็กำลังจะได้รับการพัฒนาด้วยเช่นกัน นั่นทำให้ชีวิตยากุซ่าของเคนอยู่ในช่วงที่พีคที่สุด แก๊งชิบาซากิกลายเป็นส่วนรวมทั้งอำนาจ ความรุ่งเรืองและเงินทองซึโตมุเองก็ได้เลื่อนขั้นเป็นรองหัวหน้าแก๊งและรับผิดชอบดูแลแก๊งอย่างเต็มตัว และกลายมาเป็นลูกพี่ของเคนไปแล้ว ขับเซลาวีก็เป็นหนึ่งในกิจการของแก๊งชิบาซากิด้วยเช่นกันทำให้สมาชิกในแก๊งต่างก็ล่ำสำตามไปด้วย แต่มันเป็นความรุ่งโรจน์ที่ผ่านเข้ามาในระยะสั้นเท่านั้น เพราะโครงการฟื้นฟูเขตคิตะกุจิทางจังหวัดจึงเตรียมกำจัดแหล่งซ่องสุมขายบริการ รวมไปถึงร้านในย่านบาร์อีก 3 แห่ง ภายในเวลา 3 ปี จนถึงปี 2008 และอุปสรรคใหญ่ก็คือพวกยากุซ่าเจ้าถิ่น ซึ่งมีแก๊งเคียวโยคุมฝั่งเหนือ ส่วนแก๊งชิบาซากิคุมฝั่งใต้ คาซึฮิโกะนายตำรวจตั้งใจจะให้ยากุซ่าทั้งสองแก๊งปะทะกันเพื่อหาเรื่องจับกุมรวบหัวรวบหางทั้งหมด ทันทีที่ทั้งสองแก๊งเปิดศึกตีกันเอง แต่แม้ตำรวจจะกดดัน เคนที่รับผิดชอบดูแลกิจการของแก๊งก็รับมือได้อย่างสบาย รายรับยิ่งโตขึ้นไปเรื่อยๆ แถมเคนยังฝันใหญ่คิดจะดันชิโรชิขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลุ่มโชโอให้ได้สักวันอีกด้วย แต่ฮิโรชิอยากจะให้เคนเป็นห่วงตัวเองมากกว่า เขาอยากจะให้เคนหาคนรักและสร้างครอบครัว จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวตอนแก่เหมือนกับตัวเอง ชิโตมุยืนมองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่สนิทสนมห่วงใยกันเหมือนพ่อลูกมากกว่าหัวหน้าแก๊งกับลูกน้อง แม้เคนจะรุ่งเรืองและล่ำซำกว่าเดิม ชนิดเทียบไม่ติด แต่ร้านประจำของเขาก็ยังเป็นร้านของไอโกะ ซึบาสะลูกชายของไอโกะที่เคยเป็นทารก ตอนนี้โตจนเข้าโรงเรียนประถมแล้ว เคนเอ็นดูซึบาสะเป็นพิเศษ และมักจะให้เงินเด็กน้อยประจำ ซึบาสะที่ไม่มีพ่อจึงรู้สึกสนิทกับเคนราวกับพี่ชายแท้ๆของตัวเองเลยทีเดียว แต่พอคนในแก๊งชวนซึบาสะมาเป็นครอบครัวก็โดนไอโกะฟาดเข้าให้ เธอไม่ยอมให้ลูกไปเป็นยากุซ่าอย่างเด็ดขาด และเคนก็เห็นด้วย แล้วบรรยากาศการดื่มคุยสบายก็ได้จบลงทันทีที่เคนได้รับสายจากมาม่าว่าที่คลับเกิดเรื่องแล้ว และคนที่มาป่วนก็คือเลจิจากแก๊งเคียวโยนั่นเอง เลจิเห็นหน้าเคนก็พูดเยาะเย้ยเพราะเคยมีคดีการจนเคนและพวกเกือบถูกเลจิจับตัวไปขายอวัยวะ เลจิพูดถึงอนาคตเมืองคิตากุจิในอีก10 ปีข้างหน้า เมืองนี้กำลังจะถูกฟื้นฟู และจะหาเงินหรือทำอะไรก็คงจะยากขึ้น แก๊งเคียวโยก็เลยต้องปรับตัวเพื่อเตรียมรับมือกับเรื่องนั้น นั่นก็คือการขยายอาณาเขตอิทธิพลเพิ่มขึ้นนั่นเอง เลจิฝากเคนไปบอกกับฮิโรชิว่าให้วางมือจากฝั่งใต้ซะแล้วเคียวโยจะแบ่งให้ 20% แต่ถ้าไม่แล้วก็แก๊งที่เต็มไปด้วยผู้สูงวัยอย่างชิบาซากิจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างแน่นอน ซึ่งเลจิได้พูดเหน็บแนมผู้หลักผู้ใหญ่ในแก๊งชิบาซากิอยู่หลายคำถือเป็นการหยามศักดิ์ศรีกันชัดๆในตอนที่เลจิกำลังจะกลับจึงถูกเคนฟาดเข้าให้ด้วยขวด ตามด้วยหมัดจัดเสิร์ฟให้แบบจุกๆจนลูกน้องต้องเข้ามาจับตัวเอาไว้ เลจิได้เลือดแต่ก็ยังยิ้มหวานเพราะเท่ากับมีเหตุผลในแก๊งเคียวโยที่จะประกาศศึกกับชิบาซากิได้สักที หลังจากเลจิกลับไปแล้ว มาม่าก็พาเด็กๆมานั่ง drink กับเคน และโยกาสาวสวยในเดรสสีน้ำเงินก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอจับมือของเคนมาดูบาดแผลใกล้ๆซึ่งมันมีเศษแก้วตามมือของเขา เธอจึงช่วยหยิบออกมาทีละชิ้นจนหมด และเพียงแค่นั้นก็ทำให้เคนรู้สึกถูกใจยูกะมากจนถึงกับฝากมาม่านัดยูกะมาเจอกับเขาเป็นการส่วนตัว ซึ่งยูกะก็ไปหาเคนตามที่สถานีนัดพบ แต่ก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แสดงท่าทีสนใจหรือพูดคุยอะไรกับเขา เคนก็เลยจับกดซะเลยยูกะดิ้นสุดฤทธิ์พยายามสู้ไม่ถอย เธอกรีดร้องแล้วก็ตีเขาไม่หยุด จนเคนร้องบอกให้เธอหยุด ทั้งคู่เถียงกันมันไม่ใช่ที่ตกลงกันเอาไว้ ซึ่งคงมีแต่มาม่าเท่านั้นที่รู้ และเธอก็ไม่ได้บอกอะไรยูกะ สุดท้ายเคนก็ต้องขับรถพายูกะกลับไปส่งบ้าน และให้เธอพิมพ์เบอร์ส่วนตัวเอาไว้ในมือถือของเขาที จากนั้นเขาก็กลับไป หลังจากที่เคนไปก่อปัญหากับเรจิ เรื่องที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นปัญหาระหว่างแก๊งที่จะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ ฮิโรชินัดเจอกับคาโต้เพื่อไกล่เกลี่ยเรื่องบาดหมางที่เกิดขึ้น เคนถูกซึโตมุต่อว่าอย่างหนักที่ไปก่อเรื่องขึ้น แต่เคนก็มีเหตุผลในการลงมือครั้งนี้ เขาปล่อยผ่านให้เรจิเหยียดหยามผู้ใหญ่ในแก๊งไม่ได้ ซึ่งผู้อาวุโสในแก๊งก็มองออก และรู้ดีเลยว่าคาโต้ต้องดูถูกคนในแก๊งแน่ๆ ไหนจะเรื่องที่ยึดฝั่งใต้เป็นถิ่นของตัวเองอีก เคนเสนอตัวจะเข้าไปคุยกับคาโต้เอง แต่ซึโตมุก็เห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ ต่อให้เคนไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา และมองความตั้งใจจนกลายมาเป็นขัดคำสั่งของเขา เมื่อฮิโรชิออกมาทุกอย่างจึงจบที่หัวหน้าแก๊งเคลียร์กันเอง และให้ซึโตมุไปด้วยกับเขา โดยไม่หันมองเคนเลยแม้แต่นิดเดียว เคนรู้สึกช็อกที่ฮิโรชิเมินใส่ผู้ใหญ่ในแก๊งพูดยิ้มๆให้กำลังใจเคนว่าปล่อยให้ลูกพี่อย่างฮิโรชิได้หน้าบ้างเถอะก็พอจะทำให้เคนนั้นกลับมาชื่นใจได้บ้าง ทั้งสองฝ่ายนัดพูดคุยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่ง กินไปเคลียร์ปัญหาไปด้วยซึโตมุขอให้ทางฝ่ายเคียวโยยุติเรื่องบาดหมางนี้เพราะฮิโรชิก็มาด้วยตัวเองแล้ว แต่คาโต้กับโยกโยไม่ยอมปล่อยจบง่ายๆ อ้างว่าตัวก่อเรื่องก็ไม่ได้มาที่นี่ฮิโรชิตัดจบว่ามันเป็นเรื่องของการทะเลาะกันของพวกเด็กๆอย่าถือสาเลย คาโต้ก็เลยเรียกร้องการชดใช้ ซึ่งฮิโรชิก็ไม่เกี่ยง แต่คาโต้ก็ไม่ยอมบอกว่าต้องการให้ทางแก๊งชดใช้ให้อย่างไร เอาแต่ขู่ว่าทำร้ายคนของเราแล้วเรื่องมันจะไปจบง่ายๆได้ยังไง ฮิโรชิจึงเริ่มมีน้ำโหขึ้นมาบ้าง ซึ่งมันก็เข้าทางอีกฝ่ายพอดี คาโต้พูดอย่างชัดถ้อยชัดคำว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ให้ชิโรชิวางมือจากฝั่งใต้ไปซะดีๆเถอะจะได้ญาติดีกันไว้ แต่ฮิโรชิก็เคยยอมไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อข่าวที่แก๊งเคียวโยหมายหัวคิมุระรองหัวหน้าแก๊งชิบาซากิในตอนนั้น แต่สุดท้ายก็ยอมตกลงไม่เอาเรื่องตามที่บ้านหลักได้สั่ง พูดง่ายๆก็คือ 8 ปีที่แล้วเคียวโยได้ฆ่าชิบุระตาย ยังไม่ได้สะสางกับเคียวโย แถมฮิโรชิก็ยอมไปด้วย แต่คราวนี้แค่เด็กในแก๊งทะเลาะกันกลับจะมาทำเป็นเรื่องใหญ่โตซะได้ คาโต้หัวเราะออกมาทันที พอที่เขาตามเช็คบิลคิมุระก็เพราะฝั่งของชิบาซากิฆ่านายใหญ่แก๊งเคียวโยก่อนไม่ใช่หรือยังไง ก็แค่เอาคืนชีวิตของลูกน้องกระจอกเท่านั้น มันจะเทียบกับหัวหน้าแก๊งของพวกเขาไม่ได้ สรุปเคลียร์กันไม่ลงตัวสักทีฮิโรชิก็เลยจบ โดยท้าให้อีกฝ่ายมาลองเอาชีวิตของตัวเองไป แล้วก็สาดน้ำชาใส่หน้าของคาโต้เป็นการสะบันความสัมพันธ์ระหว่างสองแก๊งอย่างเป็นทางการ เช้าวันต่อมาฮิโรชิโทรมาชวนเคนไปตกปลาด้วยกัน โดยให้โคเฮอิขับรถให้ ระหว่างทางทั้ง3คนพูดคุยกันอย่างมีความสุขราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆฮิโรชิเล่าเรื่องที่แตกหักกับแก๊งเคียวโยให้ทั้งสองฟังเคนก้มหัวขอโทษด้วยความรู้สึกผิดเพราะตัวเองเป็นคนก่อเรื่องจนกลายมาเป็นแบบนี้ฮิโรชิจึงบอกว่าไม่ต้องคิดมากแต่ก็พูดสั่งเสียเอาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ฝากเคนดูแลแก๊งต่อด้วยเคนบอกว่าต่อให้ต้องตายเขาก็จะปกป้องหัวหน้านายใหญ่เอาไว้ให้ได้แต่ทันใดนั้นมือปืนได้บิดรถเข้ามาใกล้จ่อยิงฮิโรชิระยะประชิดแต่เคนก็เห็นซะก่อนจึงรีบเอาตัวมาบังเอาไว้แล้วให้ฮิโรชิก้มต่ำหลบอยู่ด้านล่างมือปืนสาดกระสุนเข้ามาด้านข้างไม่ยั้งแล้วก็บิดนำหน้ารถไปจ่อยิงฝั่งคนขับอยู่หลายนัดรถแฉลบเข้าด้านข้างพุ่งชนเข้ากับรถที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง ฮิโรชิยังปลอดภัยดีส่วนเคนถูกยิงอยู่หลายนัดเขารีบลงมาจากรถมาดูสถานการณ์และเขาก็พบว่ามือปืนบิดรถหนีไปแล้วเคนหันกลับไปก็พบว่าโคเฮอิถูกยิงที่ศีรษะและเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเคนเข้ามาดูเพื่อนใกล้ๆในรถและพยายามเรียกเพื่อนให้ฟื้นขึ้นมาและเขาก็ทรุดนั่งลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความเสียใจอยู่แบบนั้นเพื่อนตาย3คนของเขาในตอนนี้เหลือกันแค่2คนสมาชิกแก๊งชิบาซากิก็ต่างพากันร่วมงานศพเพื่อไว้อาลัยให้กับโคเฮอิเป็นครั้งสุดท้ายของเขาไอโกะก็พาลูกมาร่วมงานด้วยพิธีผ่านไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจฮิโรชิไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆจึงโทรไปขออนุญาตประธานกลุ่มโชโอแต่ฝั่งประธานกลุ่มโชโอไม่อนุญาตให้แก้แค้นไม่ว่าฮิโรชิจะโน้มน้าวยังไงก็ตามเขาจึงเดินออกมานั่งเครียดคาซึฮิโกะนายตำรวจก็มาร่วมงานด้วยเขาพูดยุยงเพื่อให้ในแก๊งแตกคอกันเองว่าคนที่ควรตายแต่ไม่ตายแต่คนที่ซวยกลับต้องมาตายก่อนเหมือนกับคิมูระเมื่อ8ปีก่อนไม่มีผิดคาซึฮิโกะให้ฮิโรชิอยู่เฉยๆเอาไว้เดี๋ยวทางตำรวจจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองซึโตมุแย่ขึ้นมาทันทีเพราะอีกฝ่ายหมายหัวนายใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าแก๊งแถมโคเฮอิก็ต้องถูกฆ่าฮิโรชิจึงไม่ได้รับปากว่าพวกเขาจะหยุดแค่นี้คาซึฮิโกะก็เลยตีความว่าทางแก๊งจะลงมือสะสางกันเองใช่ไหมแล้วก็ได้ขู่เอาไว้ว่าทุกคนในแก๊งชิบาซากิคงได้ตกระกำลำบากกันแน่แล้วนายตำรวจคนนี้ก็ได้จากไปจะไม่แค่กฎหมายกับตำรวจที่จะลงโทษยากุซ่าได้แล้วแต่คนในสังคมทั้งโลกจะมีสิทธิ์ขับไล่พวกยากุซ่าได้เนื่องจากยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนั่นเองสุดท้ายฮิโรชิจึงปล่อยให้ทางตำรวจเป็นฝ่ายจัดการฮิโรชิมาเยี่ยมเคนที่โรงพยาบาลและบอกเรื่องที่จะปล่อยให้ตำรวจเป็นคนจัดการเรื่องนี้ทำให้เคนไม่เข้าใจที่ฮิโรชิปล่อยผ่านไปแบบนี้ทั้งที่อีกฝ่ายฆ่าเพื่อนของเขาเคนยอมรับว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตนเขาจึงขออนุญาตฮิโรชิให้เขาจบมันด้วยตัวของเขาเองฮิโรชิบอกว่ามันจบแล้วเขาได้รับปากนายตำรวจไว้แล้วว่าจะไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งนั่นเองขณะที่คาโตและเลจินัดพบกับคาซึฮิโกะนายตำรวจที่รับเงินจากพวกยากุซ่าและคนมีอำนาจที่ขับสโมกเพื่อหวังเจรจารับสินบนเพื่อจะให้แก๊งของเกียวโยอยู่รอดต่อไปได้ ส่วนเลียวตาก็ได้แอบตามทั้งสองคนมาและโทรมารายงานความเคลื่อนไหวให้กับเคนรู้เคนจึงออกมาจากโรงพยาบาลและตรงมายังคลับสโมกเพื่อจะล้างแค้นให้กับเพื่อนสนิทของเขาที่เขารักเหมือนดังครอบครัว ระหว่างที่พวกขาโตและพวกตำรวจกำลังพูดคุยกันเลจิก็มาหาความสุขกับสาวข้างในเคนเดินเข้ามาในห้องประจันหน้ากับเลจิเขาชักปืนและกำลังจะเหนี่ยวไกแต่ทันใดนั้นเองเขากลับถูกซึโตมุลูกพี่ของเคนเบียดเสียหลักและชิงตัดหน้าแทงเลจิด้วยมีดปลายแหลมเสียก่อนเพื่อแก้แค้นให้กับโคเฮอิหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเขาด้วยเหมือนกันและฝากเคนดูแลฮิโรชิด้วย เคนจึงเข้าไปแย่งมีดมาจากมือลูกพี่และบอกให้ลูกพี่คอยดูแลและเป็นกำลังใจให้กับฮิโรชิแล้วก็ไล่ให้เขาหนีไปซะจากนั้นเคนก็กระหน่ำแทงเลจิไม่ยั้งจนเขานั้นเสียชีวิตแล้วก็หนีไปทางประตูหลังขณะที่ยูกะอยู่ที่ห้องเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นเคนหนีมาที่บ้านของยูกะซึ่งเธอก็ให้เขาเข้ามาข้างในและพยายามเช็ดเลือดให้เคนกอดเธอเลยร้องไห้ราวกับเป็นเด็กเนื้อตัวของเขาสั่นกลัวแม้ยูกะจะไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมาแต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกเศร้าไปกับเขาด้วยเธอกอดปลอบเขาและมองดูรอยสักบนแผ่นหลังเคนทั้งน้ำตาตอนนี้ยูกะได้เห็นวิธีของยากุซ่าด้วยตาของตัวเองแล้วว่าเป็นชีวิตที่มีแต่ความเสี่ยงยูกะสัมผัสด้วยความโดดเดี่ยวอ้างว้างและความเศร้าได้จากเคนทำให้เธออยากร่วมแบ่งปันความอบอุ่นไปด้วยกันกับเขาแล้วทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้เช้าวันต่อมาเคนจากไปแล้วเขาทิ้งเงินเอาไว้ให้กับยูกะปึกหนึ่งยูกะที่ตื่นขึ้นมาและก็คิดว่าจะได้เห็นหน้าเคนอยู่ข้างๆกลับกลายเป็นเธอได้อ้างว้างอยู่คนเดียวเหมือนเดิม ส่วนเคนก็ได้กลับมาหาฮิโรชิซึ่งฮิโรชิเองก็เข้าใจเหตุผลที่เคนลงมือมันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบแต่มันมาจากความผูกพันฉันครอบครัวเมื่อคนในครอบครัวถูกรังแกจนถึงแก่ความตายเป็นธรรมดาที่ทำใจอยู่เฉยๆไม่ได้ ฮิโรชิกอดเคนไว้แน่นแม้ปากจะบอกว่าเขามันอกตัญญูจริงๆแต่ท่าทีที่แสดงออกมาทุกอย่างคือการเป็นห่วงเคนจากใจจริงไม่ต่างจากพ่อของเขาคนหนึ่งไม่ช้าคาซึฮิโกะก็ได้มาถึงเคนถูกจับกุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนซึโตมุจะเป็นผู้ที่คอยอยู่ข้างๆฮิโรชิ การฆาตกรรมในคลับสโมกเมืองทาบาซากิได้กลายมาเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้ยูกะช็อกหนักเธอสูญเสียคนที่เธอรักคนที่คาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไป ในเช้าวันนี้เองซึบาสะและไอโกะก็ได้เห็นข่าวนี้ด้วยเช่นกันเคนถูกจำคุกในวัย 25 ปีเท่านั้นเป็นความเศร้าสลดของคนที่เดินบนเส้นทางของยากุซ่าเหลือเกินที่ไม่ตายก็พิการหรือไม่ก็ติดคุกทุกคนรอบตัวของเคนก็ต่างช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขายูกะช็อกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่สำหรับเคนแล้วเขารู้สึกว่าตัวเองได้ทำหน้าที่ของเพื่อนที่เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวให้แก่โคเฮอิผู้ล่วงลับครบบริบูรณ์แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปในปี 2019 เคนได้ถูกปล่อยตัวออกมาเขาใช้ชีวิตอยู่ในคุก 14 ปีเต็ม ซือโตมุมารับเคนที่หน้าเรือนจำและพากลับมาที่แก๊งชิบาซากิซึ่งเป็นเหมือนกับบ้านที่เคนสามารถกลับมาได้เสมอ ทว่าแก๊งชิบาซากิในตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วบ้านหลังใหญ่ที่คึกคักไปด้วยสมาชิกครอบครัวบัดนี้กลับเงียบเหงาไม่มีลูกน้องอีกต่อไปนอกจากคนเก่าแก่ที่นับว่าแก๊งชิบาซากิไม่เหลือสมาชิกอีกแล้วเคนเข้าไปทักทายฮิโรชิซึ่งตอนนี้เขาดูแก่ลงไปอย่างมากเคนได้เห็นหน้าฮิโรชิก็น้ำตาเอ่อล้นออกมาและทั้งคู่ก็ยังรักและห่วงใยกันเหมือน14 ปีก่อนไม่มีผิดฮิโรชิหยิบซองเงินให้กับเขาและก็บอกว่านี่เป็นน้ำใจจากตัวของเขาเอง หลังจากนั้นเคนก็ไปไหว้หลุมศพของโคเฮอิและกลับเข้าพักที่ฮิโรชิจัดหาเอาไว้ให้ซึโตมุได้ฝากมือถือเอาไว้ให้กับเคนแต่แค่มือถือเคนสามารถซื้อเองได้เพราะเขาพอมีเงินอยู่บ้างแต่นั้นก็ทำให้เขาได้รับรู้ว่ากฎหมายในยุคนี้ได้เปลี่ยนไปหมดแล้วสถานะยากุซ่าพ้นโทษของเขาในตอนนี้ทำให้เขาไม่ได้รับสิทธิ์แม้แต่กระทั่งซื้อมือถือด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งนี้ก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของสิทธิ์ต่างๆที่เขาจะถูกริดรอนไปจากสถานะยากุซ่าของตัวเอง เคนนั่งบันทึกเบอร์มือถือลงในมือถือเครื่องใหม่และโทรหายูกะแต่ก็โทรไม่ติดคืนนั้นแก๊งชิบาซากิที่เหลือเพียงแค่สมาชิกผู้ก่อตั้งอยู่5คนรวมเคนเข้าไปด้วยก็เป็น6คนได้จัดงานเลี้ยงฉลองต้อนรับการกลับมาของเคนเป็นความอบอุ่นที่เจือด้วยความเหงาอยู่ในนั้นด้วยหลังจากเคนดื่มไปแก้วแรกหมดฮิโรชิก็ขอตัวไปพักเคนรู้สึกผิดสังเกตจึงกระซิบถามซึโตมุทำให้เขาได้รู้ว่าฮิโรชิตรวจเจอมะเร็งเมื่อ3ปีก่อนและมันก็ได้แพร่กระจายไปทั่วแล้วสภาพที่ดูเหมือนยังไหวจริงๆแล้วฮิโรชิเจ็บปวดและทรมานเป็นอย่างมากเคนยังได้รู้เรื่องที่สมาชิกคนอื่นๆพากันลาออกไปว่าไม่ได้เป็นเพราะกฎหมายอย่างเดียวแต่เมื่อ8ปีที่แล้วได้มีข้อบังคับออกมาทำให้เหล่ายากุซ่าโดนกวาดล้างอย่างหนักแก๊งชิบาซากินอกจากจะถูกทางการบีบแล้วยังโดนแก๊งเคียวโยเล่นงานสยับตอนนี้จึงไม่เหลืออะไรแล้วไม่ว่าจะสมาชิกแก๊งหรือแหล่งรายได้ เมื่อเคนถามว่าแล้วหาเงินกันยังไงทุกคนก็เอาแต่ก้มหน้านิ่งไม่กล้าตอบเคน เคนได้เห็นแบบนั้นก็พอจะเดาได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแก๊ง แต่ก่อนแก๊งนี้ยิ่งใหญ่ออกมากๆอำนาจเหลือล้นเงินทองมากมายมีธุรกิจแทบจะทุกถนน ตอนนี้มันกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วพวกเขาจะใช้ชีวิตกันอย่างไงกับคำว่ายากุซ่าที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอด กฎหมายสังคมที่เปลี่ยนแปลงจะยอมรับพวกเขาได้หรือไม่ หรือมันจะยิ่งทำให้พวกเขาตกต่ำยิ่งกว่าเดิม ตอนหน้าเรามาดูบทสรุปของแก๊งยากุซ่าแก๊งนี้จะเป็นอย่างไง กับหนังเรื่องครอบครัวยากุซ่าหนังในปี 2021 ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ